พาดหัวทุกสำนักข่าวนะ Trump's tariff shock Wall Street market post worst day since 2020 ดูว่ามันลงนะ ดาวโจนส์ลงมาเกือบ 4% NASDAQ เกือบ 6% S&P เกือบ 5% นะเขาบอกไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้วนะแล้วก็ US ดอลลาร์ <coughs> ก็ อ่อนค่าลงนะกระดานแดงเถือกไปดูหุ้นแต่ละตัวนะ หุ้นเทคโนโลยีนะเจ็บตัวหมดเลยดาวโจนส์ลงมา ลบ 1,500 จุดนี่ดาวโจนส์ไม่เห็นลบ 1,500 จุดมานานมากๆแล้วนะมันนานมากแล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นผลมาจากการประกาศขึ้น tariff ของทรัมป์เมื่อวานนี้ ประเด็นก็คือว่าแล้วทำไมหุ้นมันตกนะหุ้นมันตกก็เพราะว่าคนไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยกำลังทำมันจะเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างที่ทรัมป์โม้ไว้หรือเปล่าทรัมป์บอกว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้สหรัฐกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเราจะมีความรุ่งเรืองนะเป็น Golden Age หลังจากที่เราถูก ต่างประเทศเอารัดเอาเปรียบมานาน แต่ประเด็นก็คือว่ามันก็ไม่ง่ายแบบนั้นนะเพราะว่าโลกเนี่ย บางทีการทำมาค้าขายมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการตั้งกำแพงภาษีอย่างเดียวนะมันเป็น เรื่องของสิ่งที่เรียกว่า competitive advantage หมายถึงอะไรหมายถึงว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจสหรัฐเจริญรุ่งเรืองได้ส่วนหนึ่งก็เพราะไอ้เรื่องแบบนี้เพราะว่าคุณไปพึ่งพาแรงงานที่ถูกกว่าในประเทศอื่น คุณไปพึ่งพาอะไรต่างๆที่คุณไม่มีแต่ต่างประเทศเขามีนะแล้วเขาก็เอาโรงงานไปตั้งที่นั่นนะ เพราะฉะนั้น competitive advantage หรือว่าการทำเศรษฐกิจที่เรามีจุดแข็งอะไรเราก็เอาไว้ส่วนอะไรที่เราไม่แข็งเราก็ไปพึ่งที่อื่นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกประเทศเนี่ย ได้มีความ enjoy นะก็คือได้ประโยชน์ร่วมกันแต่ทรัมป์เนี่ยมองแค่มิติเดียวมองแค่ว่าเอ้าทำไมเราต้องไปใช้แรงงานในจีนในไทยทำไมเราไม่ใช้แรงงานของเรานะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการขึ้นภาษีแล้วก็เพื่อที่จะเอาบรรดาโรงงานผลิตต่างๆเนี่ยกลับไปที่สหรัฐ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดใช้วิธีการแบบเนี้ยโรงงานหรือประเทศที่โดนภาษี เราไม่อยากโดนก็จะย้ายฐานการผลิตกลับมาสหรัฐแล้วสหรัฐก็จะได้ประโยชน์ทั้งการจ้างงานแล้วก็ผลิตข้าวของใช้กันเองนะ แต่อย่างที่บอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาหรือง่ายแบบนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของการตอบสนองด้วยการ ตกของหุ้นนะก็เป็นสัญญาณแรกว่า มันไม่น่าจะถูกนะวิธีการของทรัมป์นะ